สิบแปด ชั่วโมงในการค้นหาแตงโมนิดาที่ประสบเหตุตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ นี่นับเป็นข่าวใหญ่ที่คนติดตามข่าวทั้งประเทศก็เอาใจช่วยนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็ไร้ปาฏิหาริย์ค่ะ หลังเจ้าหน้าที่ยืนยันพบร่างของแตงโมนิดาแล้วเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ นี่ไม่ได้เป็นเพียงความสูญเสียนักแสดงมากฝีมือคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการสูญเสียเพื่อนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยเหลือไว้เพียงเรื่องราวบทเรียนชีวิตที่แตงโมนิดาฝากไว้ค่ะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนและภูมิใจมากที่เรียนจบปริญญาตรีสักที เป็นสิ่งที่แตงโมนิดาบอกไว้ค่ะ ในวันรับปริญญา สาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง จากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเธอบอกว่าปริญญาใบนี้ทำเพื่อคุณพ่อผู้จากไปค่ะ แล้วก็ตั้งใจจะนำความรู้มาทำงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่เธอเผชิญด้วย ซึ่งช่วงเวลาแห่งความสำเร็จมาพร้อมๆกับเรื่องราวดีๆอีกหลายอย่างค่ะ ทั้งหนี้สินสิบล้านที่แตงโมเริ่มใช้คืนไปได้มากแล้วจากการไลฟ์สดขายของ งานแสดงก็เริ่มกลับมาแล้วด้วย แต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างหวังนะคะ เพราะเหตุการณ์ตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ปิดตำนานแมวเก้าชีวิตของวงการแตงโมนิดาไปด้วยวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี แตงโมเริ่มเส้นทางบันเทิงด้วยการเล่นละครเรื่องปริศนาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ประกวดมิสทีนไทยแลนด์และเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ก่อนโด่งดังเป็นพลุแตกจากละครเบญจาคีตาความรัก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเพลงไม่ว่างค่ะ เพลงประกอบละครที่แตงโมร้องไว้ก็โด่งดังอย่างมาก และก็สร้างชื่อให้เธอในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ที่รับบทตัวร้ายสุดจี๊ดทั้งยืนยันความสามารถของแตงโมได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะแสดงได้ทั้งบทร้ายและบทนางเอก หรือแม้แต่ในภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของชีวิตค่ะ เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ การแสดง acting เล่นใหญ่แบบ comedy แตงโมก็เอาอยู่นะคะ แต่ชีวิตนักแสดงดังไม่ได้ราบเรียบค่ะ เป็นข่าวคราวในหน้าสื่อเสมอ ทั้งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้รับบาดเจ็บหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เคยถูกสื่อมวลชนสายบันเทิงไม่นำเสนอข่าว เนื่องจากแสดงอาการไม่พอใจสื่อจนเธอต้องขอโทษผ่านวิดีโอคลิป มีการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองนะคะ รวมถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่แตงโมเคยกินยานอนหลับเกินขนาด ซึ่งแพทย์ได้แถลงภายหลังว่าแตงโมเป็นโรคซึมเศร้า และด้วยบุคลิกส่วนตัวที่มักให้สัมภาษณ์อย่างเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิษศัลยกรรมหรือชีวิตรัก ก็ทำให้แตงโมตกเป็นเป้าการไซเบอร์บูลลี่ไม่น้อย แต่ทุกครั้งค่ะเธอผ่านมันมาได้ และเป็นที่มาของสื่อนะคะที่ให้ฉายาแมวเก้าชีวิตของวงการ ขณะที่แตงโมในความทรงจำของเพื่อนในวงการคือความจริงใจและเต็มที่กับเพื่อนเสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ต่ายมนัสนันอดีตนักแสดงร่วมยุคตกยากมีอาการทางสมองแตงโมก็ยื่นมือไปช่วยเหลือหรือนักแสดงหญิงอภิสราค่ะที่ป่วยโรคไตแตงโมก็ยังส่งความปรารถนาดีและเสนอให้ความช่วยเหลือพร้อมบอกว่าหนูมีไม่เยอะแต่หนูอยากช่วยค่ะ
คือโมเป็นคนแบบเป็นคนรักเพื่อนอ่ะเป็นคนรักเพื่อนรักพี่รักน้องอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบเหมือนแบบคุยกันว่าแบบเอ้ยแค่แบบว่าติดต่อมาทักมาก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็บอกไม่เป็นไรน้องหนูอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยให้พี่ไว้แบบไว้ไว้ติดตัวไว้ฟอกเลือดไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ยเราก็แบบเราก็รู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของชีวิตครอบครัวแตงโมได้ชื่อว่าเป็นดาราลูกกตัญญูคนหนึ่งนะคะเพราะดูแลคุณพ่อที่ป่วยโรคมะเร็งเป็นอย่างดีจนถึงวันสุดท้าย ซึ่งความรักของแตงโมที่มีต่อคุณพ่อยังเป็นที่จดจำของเพื่อนนักแสดงร่วมยุคค่ะอย่างคุณบิ๊กภูชิสะที่บอกว่าแตงโมพูดถึงการดูแลคุณพ่อและคุณพ่อก็ดูแลโมมาตลอดในวันที่แตงโมจากไปแม้ยังไม่อยากเชื่อแต่คุณบิ๊กบอกว่าต้องยอมรับความจริงและอยากให้ทุกคนจดจำชีวิตของแตงโมที่มีหลายแง่มุมทั้งสุขทุกข์สวยงามและอยากฝากถึงคนที่แชร์ภาพไม่เหมาะสมค่ะให้นึกถึงครอบครัวและให้เกียรติแตงโมด้วย
อย่างผมเห็นหลายๆคนแบบแชร์บางรูปเงี้ยถ้ามันถ้าเป็นรูปที่แบบ โมตอนขึ้นจากน้ำเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกไม่ค่อยดี ผมว่าความทรงจำของโมดีๆมีอีกเยอะ ตอนที่โมสวยๆตอนโมมีภาพดีๆตอนทำบุญตอนเก็บ อะไรเงี้ยครับมีเยอะแยะเลยครับ เอาจริงๆมันก็เร็วไปครับเร็วไป เร็วไปในความรู้สึกของเรารู้สึกแบบเออเขาเซนซิทีฟมากขึ้นมากขึ้นก็คือตอนที่เป็นเรื่องของพ่อ น่าจะเป็นหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างโมนี่เขาก็ผ่านเหตุการณ์มาเยอะครับเรื่องความรัก เรื่อง เรื่องหลายๆเรื่องอะครับ
การจากไปของแตงโมมีคนในแวดวงบันเทิงแสดงความเสียใจผ่านโซเชียลจำนวนมากนะคะทั้งโดมปกรณ์ลำผู้กำกับคนดังคุณพจน์อานนท์และอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ที่ขอให้แตงโมไปอยู่ในอ้อมกอดของพระผู้เป็นเจ้าคุณราณีสามณีก็โพสต์สั้นๆแต่กินใจนะคะว่าไว้พบกันใหม่โยชิรินรดาที่บอกว่าหลับให้สบายวรรณสาทองวิเศษค่ะบอกว่าขอส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ใบเฟิร์นพิมชนกที่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวก็โพสต์ว่าดีใจที่ชีวิตนี้ได้เจอกันนะคะ และเรื่องราวของแตงโมนิดาจะยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนหนังแฟนละครและวงการบันเทิงไทยค่ะ ทางด้านแฟนหนุ่มของแตงโมนิดานะคะได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยว่าหนึ่งในความตั้งใจสุดท้ายของแตงโมคืออยากบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องหาเอกสารหลักฐานกันอยู่ค่ะ